วันนี้พามา ดูกระต่ายนะ มาอัปเดตกัน อันนี้เพิ่งออกลูก อ่ะยังไม่โตเท่าไหร่นะ อันนี้รู้สึกว่าจะเป็นคอกที่เท่าไหร่ละ เป็นล็อตที่สามแล้วนะคะ ออกลูกบ่อยมากกระต่าย กระต่ายน้อยน่ารักมากเลย ดูเธอกำลังกิน กินหญ้านะคะ วิน่ารักมาก โอ้ยกินทุกอย่างเลย อุ้ยต้นกล้วยก็กิน ว่าไงจ๊ะเจ้าหนู น่ารัก ดูตัวนั้นสิคะนี่ไอตัวเล็กๆ นอนสบายใจเฉิบเลย อ่าน่ารัก ว่ายังไง วันนี้เรามาทักทายกันนะ ดูสิดูสิดูสิมาเร็ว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  เจ้าดูน้อยออกมาเร็ว ออกมาแล้วออกมาแล้ว อยู่ในโพรงก็มีนะเนี่ยนะ โอ้กินหญ้าแบบนี้ กินหญ้ากินน้ำด้วย ที่นอนของกระต่ายเวลาออกลูกนะคะ ก็จะมี มีหญ้าฟางฟางข้าวนะคะ ก็จะทำเป็น ที่นอนให้เป็นคล้ายๆถ้ำ ถ้ำเล็กๆของกระต่ายเวลาออกลูกก็จะออกตรงนั้นนะคะ อยู่ตรงที่ฟางข้าวเลย มีสีอะไรบ้าง น่ารักเชียว ดูยังไงก็ไม่เบื่อดูกระต่าย น่ารัก ทุกคนกำลังออกมาอีกหนึ่งตัว ตัวสีเทา สีเทาขาวก็จะนอนสบายเลยนะคะ สงสัยอิ่มแล้ว อ่ะ ตัวแม่ก็จะอยู่ในโพรง สงสัยเพิ่งตื่น น่าจะมีอีกนะอยู่ข้างล่าง อยู่ข้างล่างนี้ น่าจะมีอีก อ่ะมองกล้องด้วย มองกล้องด้วยเร็วๆยาวรู้จักมองกล้องด้วยแล้วเร็วมองกับกล้องเร็วๆ กินอย่างอร่อยอร่อยเลย กระต่ายกินทุกอย่างนะคะ พืชผักผลไม้ หญ้า หาอะไรมาให้กินก็กินหมด ก็จะมีเลี้ยงหัวอาหารด้วย หัวอาหารที่เลี้ยงสัตว์ นางก็กินนะคะ เพิ่งรู้ว่าต้นกล้วยกับนางก็กิน อ่า สีเทา อันนี้แกะนะคะ รู้สึกว่าเห็นว่าแกะออกลูก แต่ยังไม่เห็นลูกแกะ น่าจะอยู่ข้างใน น่าจะอยู่ข้างในยังตัวเล็กๆอยู่ ยังไม่กล้าเข้าไป เดี๋ยวสักพักหนึ่งค่อยมาดูใหม่ อันนั้นแม่แกะนะคะ ที่เพิ่งออกลูก นะ แต่ก็ยังเพลียๆอยู่ นางก็จะอยู่กับลูกนางอยู่ข้างใน โอ้ ฝั่งนี้ก็จะเป็นวัวสองตัวนะคะ ออกลูกเหมือนกัน แต่ว่าลูกนางน่าจะขายไปแล้ว สองตัว เดี๋ยวแวะมาดูกระต่ายแป๊บหนึ่งนะคะ เดี๋ยววันหลังจะมาอัปเดตให้ดูอีกนะ อันนี้กระต่ายสีขาว มีทุกสีเลยนะคะ ผสมสี จะมีประมาณแม่อยู่สี่ตัว สี่ตัว แต่ตอนนี้น่าจะเป็นประมาณ อ่า พ่อกับแม่ก็น่าจะรวมกันน่าจะเป็นหกตัวแล้วแหละ หกเจ็ดตัว อุ้ยแปดตัวแล้วนี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด แปดนะ แม่น่าจะแปดตัวแล้วแหละ รุ่นใหญ่ พ่อกับแม่นะคะ รวมกันเป็นแปดตัวแล้ว ออกลูก อันนี้น่าจะขายแบ่งขายไปแล้วนะคะ แบ่งขายก็เลยลูกก็ยังเหลือไม่เยอะ ปกติจะออก อ่า ออกครั้งละสิบเอ็ด สิบสองตัวเลยนะคะ สิบสอง สิบสาม นะ โอเคค่ะ วันนี้ลาไปก่อนนะคะ เดี๋ยวจะมาอัปเดตให้ดูอีกวันหลังค่ะ สวัสดีค่ะ